สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าหนิงกกตูมค่ะ ค่ะ แล้วก็วันนี้ก็ อ่า แสดงความเสียใจกับ เอฟ ซี เพื่อน เอฟ ซี นะคะ ที่หวยลาวของเราหลุดเมื่อคืนนี้ แต่ไม่เป็นไรนะคะ ค่ะ เรามาเล่าความฝันกันนะคะ วันนี้นะคะ อ่า เมื่อคืนนี้นะคะว่าฝันอะไรนะคะ หลังจากที่เราปล่อยหลักสิบไปนะคะ ได้กี่วันได้สองวันเนาะ ได้สองวันสามวันนี้แหละเนาะ อ่า คือที่ย่าหนิงปล่อยไปหลักหกกับหลัก อ่าแปดนะคะ ส่วนหลักหน่วยของเราก็มีอยู่แล้วนะคะ ค่ะ ก็ ก็เมื่อคืนนี้ก็ฝันนะคะ ฝัน อ่า ได้ลูกได้ลูกน้อยนะ บ้านเฮาก็ได้ลูกน้อย อ่า ได้ลูกน้อยนะคะ ได้ลูกน้อย ก็ เป็นลูกของเหมือนกับจะเป็นลูกของคนอื่นนี่แหละ ไม่ใช่ลูกเราหรอก แต่เขามาให้เราอุ้ม เราได้อุ้ม ได้อุ้มเป็นเด็กผู้ชาย น่ารักมาก อ่า แล้วก็ เด็ก มันร้องกลัวว่ากลัวผี กลัวกลัวกลัว ตาเหลือกตา ตาเหลือกตาค้างเลย ร้องว่ากลัวผีเด็กร้องอ่ะ เออ ก็ เด็กนั้นก็เล็กมาเล็ก ก็ร้องไม่ยังไม่เป็นหรอกแต่ ก็ร้องเหมือน ร้องไห้เหมือน ทำอย่างนี้คนอื่นก็บอกว่าอ๋ออันนั้นกลัวผีนะแล้วย่าหนิงก็เลย เอาพระ เอาพระที่แขวนไว้นี่นะคะ คล้องหัวลงไป เด็กคนนั้นก็ หายเงียบ แล้วก็หลับ อืม แล้วก็เอามาให้เราอุ้ม นอนที่ตักเลย เอามานอนหลับ อยู่ที่ตัก นอนหลับแบบสบาย อยู่ที่ตักย่าหนิงนี่แหละ ย่าหนิงก็กอดเอา เออ ฝันแบบนี้แต่เก่านะคะ ถ้าฝันได้อุ้มลูกน้อย ฝันได้เด็กน้อยแบบนี้แต่ก่อน แต่ก่อนๆนะ เราจะเป็นการทอความฝันว่าจะได้เงิน นะคะ ไม่รู้ว่าได้เงินทางไหน แต่ว่าถ้าเราฝันแบบนี้ ก็ฝันดีเลิกว่าฝันดี ฝันจะได้เงิน ความฝันแต่ก่อนนะคะ ที่เคยฝันมานะคะ ค่ะ เมื่อคืนนี้ก็เลยฝัน แบบนี้ เออ เรียกว่าฝันดี ฝันทอ อืม เราก็คิดแต่เรื่อง อ่า หวยรัฐบาลไทยเนาะ คิดแต่หวยรัฐบาลไทยที่จะออกวันที่หนึ่งเมษายนนะ แล้วก็ อ่า คิดอยู่ อ่า ขอให้ถูกหวยรัฐบาลไทยหนึ่งเมษาแล้วก็คิดอยู่เนาะ ก็เลยไปเป็นความฝันนะคะว่า ฝันนี้ อ่า จะ แต่ก่อนจะเป็นการฝันแบบว่าฝันดี อ่า จะได้เงินได้ทองนั่นแหละ ถ้าฝันแบบนี้นะคะ แล้วก็ จะมารอความฝันตอน เย็นนี้อีกนะคะเผื่อหวยจะออกก็หลายวัน ฝันไป ทุกคืนนั่นแหละ นะคะว่าคืนไหนฝันยังไงถ้าเราจะถูกหรือว่าเอาหวยรัฐบาลไทยของเรานี่นะคะที่จะเข้านะคะไม่หลุดนะคะที่จะเข้า ก็จะมาทอความฝันเราทุกคืนนั่นแหละเราก็จะฝันคืนนั้นก็ฝันเป็นแบบนี้คืนนี้ก็ฝันเป็นแบบนั้นนะคะส่วนเมื่อคืนนี้ฝันได้อุ้มลูกน้อยนะคะนะคะอุ้มลูกน้อยเอามานั่งตักนอนตักนะคะ ถือแต่ก่อนก็ฝันแบบนี้จะได้เงินนะคะอ่ามี อ่ามีโชคนะคะ แต่ก่อนนะคะอืมก็ เราก็ จำจับความฝันแต่ละความฝันนั่นแหละปู่ของนาจาก็ฝันเหมือนกันตั้งแต่เอาหลักสิบมาปู่นาจาก็ฝัน ก็ตื่นมาแล้วก็เล่าความฝันให้กันฟังเนาะ อ่าใครฝันยังไงบ้างเนาะใครฝันยังไงใครฝันยังไงนะคะก็เล่าความฝันแล้วก็แปลความฝันกัน อ่าฝันเป็นตะถึกอยู่บ่ฝันเป็นตะได้อยู่บ่นั่นนะถามกันนะนะอันนี้ก็คือเป็นแนวทางนะคะ แนวทางในการเสี่ยงโชคนะคะรัฐบาลไทยนะคะงวดวันที่หนึ่งนะคะค่ะก็เป็นแนวทางความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ จงใช้วิจารณญาณ อ่าในการรับชมนะคะ ค่ะใครทุกคนก็มองไม่เห็นหรอกค่ะใครทุกคนก็ไม่รู้ล่วงหน้าหรอกก็แค่แค่เป็นแนวทาง นะคะเป็นแนวทางการเสี่ยงโชค นะคะ ค่ะ ก็ เราอย่างย่าหนิงนะคะ ก็อยู่กับการเสี่ยงโชคมาตั้งแต่นานนมนั่นแหละตั้งแต่เล็กจนเฒ่าพู้นแหละ <laughs> จะเสี่ยงโชคมาบ่อยครั้งนะคะก็รัฐบาลไทยของเรานี่แหละนะคะจ้ะ ก็มีหลุดมีเข้านะคะตลอดนะคะจ้ะแต่เป็นคนที่ เป็นคนที่ น้อยๆนะคะ อย่างซื้อลอตเตอรี่นี่นะคะก็ซื้อทีละ ใบสองใบนะคะ ถ้าที่ฝันดีมากๆนะคะก็จะไปซื้อสูงสุดนะคะถูกหกใบนะคะสูงสุดมากนะคะเพราะว่าซื้อแค่นั้นนะคะอย่างงวดศูนย์สองนะคะศูนย์สองก็ถูกหกใบนะคะงวดศูนย์สองนะคะค่ะเอาโอ้ยตัวอย่างตอนนั้นก็โอ้โหฝันนี่เหมือนกับตาเห็นเลยตอนนั้นเนาะไม่ได้โม้นะคะ เอฟ ซี นะคะค่ะไม่ได้โม้ช่วงที่มันฝันแม่นก็แม่นนะคะอย่างที่สามแปดนะคะสามแปดก็ได้หกใบก็แม่นเหมือนกันนะคะค่ะตอนที่ฝันแม่นก็เคยซื้อ ไม่เคยซื้อมากนะคะซื้อลอตเตอรี่ก็ไม่เคยซื้อเกินหกใบถ้าซื้อเกินหกใบหรือ กว่านั้นก็ก็คงจะถูกเยอะเยอะอยู่แต่ก็เคยซื้อแค่หกใบก็เลยถูกหกใบสูงสุดก็หกใบแล้วก็ต่อมาก็ทีละสองใบสามใบอ่าเยอะหลายครั้งอยู่ทีละสองใบสามใบแต่ทีละหกใบเนี่ยจำจำได้ก็ อ่า สองครั้งที่ถูกหกใบ คือสูงสุดคิดว่าถูกมากแล้วนะคะ เพราะว่าย่าหนิงไม่เคยซื้อมากนะคะ ก็ซื้อแค่ทีละใบนั่นแหละ เหมือนว่าเหมือนเคยเห็นนั่นแหละค่ะ ทีละใบทีละสองใบถูกบ่อยนะคะ แต่ว่า หนักๆหกใบเหมือนว่านะคะจ้ะ ค่ะ ศูนย์สองหกใบสามแปดหกใบรุ่นนั้นสมัยนั้นนะคะ สมัยก่อนๆค่ะ แต่ ตอนหลังๆมานี่ก็ เราก็ มา กับ รัฐบาลไทยรัฐบาล หวยลาวด้วยเนาะค่ะการ เป็นแนวทางนะคะแนวทางให้ เอฟ ซี ดูนะคะทีแรกก็ยังไม่คำนวณหวยลาวไม่เป็นหรอกแต่ต่อมานะคะ เราก็ ไปเรียนกับ อาจารย์มานะคะแล้วก็เลยมาทำหวยลาวพอดีเข้านะคะเข้ามาเข้ามีเข้ามีผิดนะคะเอาเรามาลุ้นกันนะคะวันพรุ่งนี้นะคะวันพรุ่งนี้ก็เป็นวันศุกร์นะคะเรามาลุ้นกันต่อนะคะค่ะเอาเป็นการ อ่าอะไร การ คำนวณและก็เป็นการ เชื่อส่วนบุคคลนะคะค่ะ อ่า ยังไงยังไงก็เป็นแนวทางนะคะเน้นอีกครั้งนะคะ <laughs> จงใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ค่ะเล่าความฝันให้ฟังนะคะวันนี้นะคะอ่าขอจบคลิปแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะที่ช่วยดูคลิปให้ตลอดนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะกดติดตามด้วยค่ะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ